ระบบน้ำหมุนเวียน คือการจัดการน้ำและจัดรูปที่ดินให้สามารถใช้น้ำซ้ำได้หลายรอบ ใช้น้ำน้อยลง ผลผลิตเพิ่มขึ้น เกิดรายได้ยั่งยืน สามารถพึ่งพาตนเองและรอดพ้นวิกฤตภัยแล้งได้ การใช้น้ำหมุนเวียนแบ่งเป็น 3 รูปแบบตามภูมิสังคมและวัตถุประสงค์การใช้น้ำ แบบที่ 1 ใช้น้ำหมุนเวียนทำเกษตรระดับชุมชน ใช้น้ำซ้ำตามความลาดชันของพื้นที่ จากลำห้วยไหลผ่านไร่นา สระน้ำ และน้ำที่เหลือจากการใช้ทำเกษตรไหลกลับสู่ลำห้วยด้านล่าง เช่น ระบบลำน้ำเหมืองนาขั้นบันได ระบบฝายทดน้ำ เป็นต้น แบบที่ 2 ใช้น้ำหมุนเวียนฟื้นป่าต้นน้ำ ใช้ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ สูบน้ำจากแหล่งน้ำด้านล่างขึ้นไปเก็บบนไหล่เขา และกระจายน้ำจากด้านบนลงสู่ด้านล่าง เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ดิน ผืนป่า และคายน้ำกลับสู่แหล่งน้ำเดิม แบบที่ 3 ใช้น้ำหมุนเวียนทำเกษตรในครัวเรือน แบ่งเป็น 2 รูปแบบ แบบที่ 1 นำน้ำใช้ในครัวเรือนมากรอง ซึมผ่านชั้นดิน เก็บเข้าบ่อน้ำตื้น ก่อนนำไปใช้ทำเกษตร แบบที่ 2 นำน้ำจากลำคลองเก็บเข้าสระน้ำ และนำน้ำในสระใช้หมุนเวียนภายในแปลงเกษตร ใช้น้ำน้อยลง ผลผลิตเพิ่มขึ้น เกิดรายได้ยั่งยืน สามารถพึ่งพาตนเอง และรอดพ้นวิกฤตภัยแล้งได้